โสดเด้อนี่เด้อ
โสดเด้อบ่มีผัวเด้อ
โสดบ่ ความหักเริ่มจากศูนย์
มันยังคือกำหำไว้นะก็
เออนะ
ปราสาทหินนี่ขาวเนาะขอบใจได้ข่าวว่าโสดบ่ดิฮะบ่
อ่าก็จะโสด
มีแฟนเมื่อไรนี่ฮะเงียบกิ๊บ สบายดี pherng akoy สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูจำปาสักซึ่งว่าเฮามาในมื้อนี้กับน้องเฮามาแต่อัตตปือเนาะเพิ่นว่า
วัด แม่นแล้ว
ไอ้อากอยอยู่ไสพาเฮาไปลินแน่ที่แท้เพิ่นพาเฮามาลินเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีรถมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนเลาะวัดภูจำปาสักว่ามันสิมีหยังน่าสนใจเนาะเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกของเฮาเลยไม่เคยเคยมาแหละ
ยัง
ไม่เคยมากับแม่เนาะแม่กำลังย่างมา
ครั้งแรกคือกัน เพิ่น
ครั้งแรกคือกัน
แม่นครั้งแรกคือกันเลย
เจ้าบ่เคยมา
เออ
เอาแล้ว
ครั้ง
อ้ายก็ยังบ่เคยมาคือกันเนาะเฮาสิพาทุกคนเลาะปราสาทหินเนาะมันเป็นปราสาทหินเนาะคนจักจักซอกเห็ดเฮาก็ยังบ่ฮู้จักเนาะเพราะว่าเฮาอันนี้ก็คือแบบว่าวัดที่เก่าแก่ตั้งหลายๆร้อยปีนะแม่นบ่
เออเออ
<laughs> เฮาสิพาทุกคนเลาะไปเบิ่งว่าสาวๆมาเที่ยวบ่เขาที่มาเด้ๆบักหลายๆคนนึงเนาะเฮาสิพาทุกคนเลาะว่ามื้อนี้มันสิเป็นอะไรเนาะอันนี้ก็คือไม่เคยนี่ก็มีช่องด้วยทุกคน
ดีนะคุณ แม่นฝากติดตามเด้อช่อง พี เค เอส Michael Channel เนาะ
เฮาสิเอาขึ้นบนหน้าจอให้ทุกคนเนาะฝากไปติดตามน้องเนี่ยเนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปใช้ได้ก็ไปติดตามเบิ่งก็ได้เนาะไปเป็นกำลังใจให้น้องเนี่ยเพื่อ
คันไผอยากรู้เข้าไปเบิ่ง แม่น
เพื่อเออเป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละตามมาเฮาสิพาทุกคนเลาะมานี่ว้าวผู้สาวก็สวยเหมือนกัน
กาย
วันนี้ อันนี้มันจะเป็นบริเวณทางลมเนาะเฮาสิลองถ่ายลงมาว่ามันสิงามบ่หั่นน่ะโสดแล้ววะไม่เขินเจ้าโสดแล้ววะบ่เจ้าโสดแล้ววะบ่เจ้าโสดเนาะเออโสดคอยก็โสดคือกันตอนนี้เอาฮอดหน้าปราสาทหินวัดภูเนาะเขาสิพาทุกคนไปบอกว้าวผู้สาวขาวเกินมาพี่เขาสิพาหล่อจนว่าตีนตีนเหลื่อมพูนะขี้ฝุ่นถือเมียเขาป้อเหือจะแตกเลยทางหลังนี่เบิ่งเดินโอ้งามไปเลยทุกคนเบิ้งปราสาทหิน
ภาษาจีนหรือยังงาม
โค
ฮะ
ปราสาทหินเนาะแจ่มเลย
ยังเกี่ยวกับ
ปราสาทหินนี่ขาวเนาะเออก็โสดนั่นแหละไอ้โสดแต่โดนแล้ว <laughs> หัวตาหายบักกันนี่เด้ นี่แหละ ปราสาทหินที่เก่าแก่ที่เฮาเงิดเนาะตอนน่ะ บ่ฮู้ว่าคนเอาขึ้นได้จังได๋นี่เจ้าปิ่นกล้องไปเบิ่ง เจ้าขึ้นเบิ่งฮะคนนี่นะนี่นะคนบ่มีอิหยังเครื่องมืออิหยังเนี่ยคนจักจักศอกนี่นะเฮ็ดอันนี้ได้จังได๋นี่ ขึ้นเอาเท่านั้นเนาะงงบ่ มาพี่
พางงกันเป็นแถว
งงกันไปแถว
เออซ้ำว่าก้อนหนึ่งเขาสามคนยกยากเลย
แม่นคนแบบ แปดเก้าศอกพู้นแหละ ได้ยินข่าวเขาว่าได้
เป็นคนยวนเลย
โอ้ต้นตาล โอ้ โอ้บ่เคยเห็นต้นตาลมาก่อน โอ้ my god ห้ามพาไอเที่ยวนะ เออ
โอ้แต่กล้องกับสะดุด
ตอนนี้เขามาหอดตัวนาแล้วเขาสิคือย่างคือเทิงนี่แหละวัดวัดภูจำปาสัก แดดเรือจะแตกเดี๋ยวพอตาย นี่เนาะกระเจ้าที่มาเที่ยวแบบมาถ่ายรูปบ่มาหยังบ่นี่ เขาสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ก่อนเลยเขาสิว่าต่อมื้อนี้เขาเมื่อยแฮงเลย นี่เนาะนี่บรรยากาศอู้ เขาเงิดอีหลีนี่ คน เขาเฮ็ดได้จังได๋วะ คนแปดศอกเก้าศอก สร้างภูนี่สร้างปราสาทหินนี่ขึ้นมา เอ๊ะ นี่แหละเอาสิพาทุกคนย่างไปเนาะนี่ทุกคนที่เข้ามาเที่ยว เอาสิพาทุกคนขึ้นมาลองเบิ่งว่าว่าหินแถวนี้สิเป็นอะไรวะคือหินบ้านทำบ่เบิ่ง <laughs> ขึ้นมาพี่ตะกล้อง เออ โอ้ นี่เนาะแกะได้เนี่ยได้นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งไกลๆนี่นะ เป็นผ้าเป็นยังนี่นะ คนตะกี้เฮาเฮายังงึดแห้งอะไร งึดงึดซ้ำยังนี่แหละ มันหลายห้อยปีเลยเนาะบอนนี่ โอ้ สวยงาม เป็นปราสาทหินนี่เขาเฮ็ดได้จังไดนี่จะมาเบิ่งนี่มาเบิ่งอันนี้ นี่นะ เป็นลูกติ่งอันนี้อีกนะ แบบคือเครื่องจักรเฮ็ดแล้วนะ เนาะ เฮ็ดได้จังไดคือเอาเท่านั้นเลย
ปานมาจักเซียนจักจึงมาเห็น
เออ มันคนแบบ คนเจ็ดศอกคนแบบบูฮานนะนะมันลายหอยปี้เลยอันนี้ โหเจ้าขึ้นได้จังได้บ่ เฮาได้ยินแต่ในอัน ในอิหยังวะวรรณคดี เนาะวรรณคดีเฮาสิพาทุกคนขึ้นไปขึ้นบ่ขึ้นเทิง ขึ้นได้ที่ขึ้นเทิงเออเฮาสิพาขึ้นเทิงหัวบันไดเนาะทางใดอันนี้ทางลง ทางพี่ โอ้
สมมติว่ามันตกลงมาก้อนหนึ่งเนี่ยเอาก้อยแบกได้ป่ะ
โอ้ย ได้
ได้
สาม หนึ่ง สอง สาม งามบ่อย งามอยู่หนึ่ง สองสาม ขอบใจ
เด้อขอบใจได้ข่าวว่าโสดบ่นี่ฮะ บ่ มีแฟนเมื่อไรนี่ฮะ เงียบกิ๊บ
โอเคขอบใจ
ขอบใจมาแต่ใจนี่สวรรค์บ่ ข้อยกับคนสวรรค์คือกันอยู่เมืองหยัง เมืองไกสอน มาทัศนะบ่ ขอบใจ เขาจะพาทุกคนขึ้นเทิงในใช้ทางขึ้นเนี่ย มาพี่ขึ้น ไกลน้ำเที่ยว มานะแม่ หูย นี่นะ งงเลยนะเขางงแบบ งงแบบไก่ตาแตกเลยนะเฮ็ดได้จังได๋นี่ เขาจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะ ใช้ทางขึ้นเนี่ย ตามมา นี่เป็นหินแบบนี้ สร้างโดยน้ำมือแบบคนบูฮาน โอ้ยเมื่อยแห้งเลย ขึ้นบ่ได้ดอกอันนี้ขึ้นได้แต่เขตนี้แหละ โอ้ สุดเลยบ่หาม เพื่ออายแตกเลยนี่ โอ้โห ย่างมาแป๊บเดียวนึงเมื่อยเลย มาผจญภัยดอกบัดนี้ ขึ้นจะโสดบ่ โสดบ่ อายก็โสดคือกันเลย ขึ้นได้เนี่ยเมื่อยแห้งเลย <laughs> เมื่อยแห้งเลยท่าอายนะครับ นี่แหละเนาะเขาขึ้นมาหอดจุดจุดนี่นี่นะเฮ็ดได้จังไดนี่ หินได้นี่ฮะ
แกสลัก
ฮะ ผู้สาวตอบว่าใหม่ค่อยโสดได้ เจ้าบ่มักคอยเนี่ยบ่ ความมักเริ่มจากศูนย์ได้เขาอ่ะ ศูนย์สองศูนย์เก้าหกศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
ยังเอาพี่ยังเอาพี่
โอ้ยเมื่อย ขึ้นมา
สั่นเตือน
โอ้ อ้อ อ้อ เมื่อย เมื่อยโคตรเมื่อยเลยหำพาขึ้นที่ว่าคอขึ้นลังเนี่ยบ่ได้บ่ ฮ่ามันสิมันยิ้มใช่ เมื่อยแห้งเลยเบิ้งทางหลุมมันยังบ่ได้เห็นยังเลยเนี่ย เห็นอยู่ใช่ ผู้สาวว่าเห็นตลอด อีกเกือ อ๋อหำตกได้ โอ้ตอนนี้เขาจะขึ้นหอนสั่นนี่ซื่อๆเนาะแลนขึ้น ได้บ่ไป กันสั่นบ่มียามัน โอ้ เกิดมาเพื่อลุย ฮะโอ้ยเมื่อยเลยโอ้คนเมื่อยเลยเขาเด้อโอ้ยเมื่อยแห้งเลยโคตรเมื่อยเลยนะไอโชว์โชว์แต่ดุนเลยโอ้ยเมื่อยเด้โอ้ยเมื่อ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 ยสาวบ้านได้เนี่ย
สวรรณเขต
สาวสวรรณเขตโอ้ยบ้านเดียวกันนี่
กัน บ้านเดียวกันว่าคนละสำเนียงเนาะ คนละสำเนียงเนาะ
บ้านเดียวกันคอยอยู่สวรรณเขตคือกัน
มาแต่ไส สวรรณเขตว่าแบบสิเนาะเออ
สวรรณเขตว่าเดี๋ยวนี้
บ้านพันล้าน
อ้าวห่านยังหูห่านเห็นบ่
แม่สว
เรายังหูอ่ะพลานโอ้เมื่อยแห้งเลยต่อต่อไปนับคันโอ้ยคันนับหนึ่งกับเจ้านี่ได้อยู่นับคันแล้วบ่ได้
นี่รีถ่ายให้ใครเนี่ย ถ่ายให้แน่
มาทัศนะบ่
โดยแม่น
เฮียนยังนี่ฮะ
เรียนบัญชี
เฮียนบัญชีโอ้สาวบัญชี
ถ่ายนั่นไงโอเคผ่านเลย
หนึ่งสองสาม
อย่าพา
เอามามามา
เอา
ป้าเหือแตก
หนึ่งสองสาม
โอเคได้ละขอบใจ
ขอบใจ
เดี๋ยว
คือต่อโอ้จะคันและเขินเจ้านับอยู่โอ้เจ็ดผักเจ็ดผักฮะเฮาบ่มีครูเฮาก็ไปแบบนี้แหละสบายไปใส่ก็เป็นอิสระเจ้ายังมีครูบ่ไปขึ้นมาจักนาทีเลยไอ้ก็เมื่อยคือกันนี่สามนาทีครึ่งมาแล่นต่อค่อยๆเด้อตกเลยแล่นบ่ได้แล่นบ่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบโอ้ยเมื่อย
โอ้อันนี้บ่โกยนะหมดเสื้อ
ตอนนี้เฮาขึ้นมาหอดครึ่งแล้วเนาะ <laughs> เมื่อยเลยเฮามาพออาจารย์เนาะ
เออ เอออาจารย์เนี่ยคนบ้านเดียวกัน
อาจารย์บ้านเดียวกันเราอยู่แกงพาม
เออ อยู่แก่งพามคนพลานนี่แหละ
สอนอยู่ใช่ก่อมคบ่
วิทยาลัยสวรรค์บริหารธุรกิจ
สวรรค์บริหารโอ้ยมีแต่ชาวบัญชีแล้วมานี่นะ
เออสาวบัญชีเด้อ
อากอยตายโหลดเมื่อยเลย
เออสาวบริหาร
น้องก็เฮียนบัญชีคือกันมาเฮียนอยู่ปากซี
เป็นอะไรกอยมานี่นะ
ลูกฝึกงานเลยดิฮะ
เพิ่งงานแหละ
เมื่อย
สาวสวรรค์เป็นอะไรสาวสวรรค์
ใช้คนอันพลานมีบ่
นี่สาวสวรรค์อยู่เทิงอยู่นี่มีมีคนพลานอยู่เทิงนะ
มีบ่ เขินขึ้นมาจานกลับขึ้นอีกดิ
เออการขึ้นมาอีกคนบ้านเดียวกัน
ไกลได้นี่ได้
คอยบ้านแกงพามคอยย่างไปอีกไกล้ได้
โอ อยู่แก่งพาม
เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่หน้ามังมี่
นาบักมี่
แมน
อ่าได้เมียจะคนเลยเดี๋ยวนี้นะ
โสดโสดตอนนี้โสด
อ้าวโสด
น้องโสด
น้องโสดจะเฮียนยังอยู่พี่นะ
การเงินการบัญชีน้องเฮีย
หาเงินบัญชีคือเฮียนไกลได้คือบ่เฮียนอยู่บริหารธุรกิจ
อยากลองมาแบบไกลๆ
นี่นี่เรียนดังนอก
อากอย
โสดแล้วว่ะโสดแล้วว่ะก้อยนี่
โสดโสดความหักเริ่มจากศูนย์
อันนี้สาว นี่สาวบริหารมาแล้วนี่นะ
โอ้มีแต่คนงามๆเนาะ
อ่า อันเดียวคนพลาน
โดยได้ใช่คนพลาน
นี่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 
มาถ่ายพอได้ดิน
โอ
บานากลาง
้ สบายดีเออมีแต่อยู่ผู้บดเนาะ
บานากลางเซ
แจ้งอยู่บ่คือมืดแหละ
เออไอ้หนุ่มบัญชีเจอสาวบัญชี
มืดลิ้น
บ่ตัวเหือจนอาบน้ำเลยนี่เนี่ย
พี่ต้องต้องถอด มันแล้วนะ
โอ้ย
ก็ปกติเว้าหลายอยู่เลยเว้าหลายๆนะเจ้านะ
จำหนามันแน่มันเหลื่อม
ฮะ
โอ้ยหัวสามถ่ายเองนะ
น้องเมื่อยเลยอาจารย์เลย
บ่
ผู้
โอ้ยคลายเมื่อยเลยบัดนี้
อยู่ไก่ผู้สาวละคายเมื่อยเลยขออนุญาตเด้อไฟมีผู้บ่าวอยู่ข้างๆกันเด้อ
บ่เป็นหยังมีแต่มีแต่ระวังก้อนหินมันถึง
ว้าย อยู่ข้างอาจารย์ค่อยผู้เกี้ยวค่อยมานำรถพระป่า
เออข้าง ข้างอาจารย์ปลอดภัย อันคนนี้ก็โสดเด้อนี่เด้อ
โสดเด้อบ่มีลูกบ่มีผัวเด้อ
โสดบ่ ความหักเริ่มจากศูนย์ ศูนย์สองศูนย์เก้าหกศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เบอร์คอยเองเด้อ
ใช่แน่ เออนะ
ใส่คาร่ม
อ่ะ
เจ้าถ่าย
สอง
อาจารย์ฝากแน่ฟ้าว
อ่าสิหอมแก้มเลยบัดนี้ หนึ่งสอง มันยังคือกำหำไว้นะก็
เออนะ
โอ้ยเมื่อไหร่เนาะอาจารย์บ่สังเกตนะเออพวกไหวซะ
อ๋ออากอยหำแข็งแล้ว
หำแข็งหำบ่แข็งอาจารย์มีแต่ แข็ง ขอบใจ
ใจ
เหาะเลยบ่นี่
ฮอดแล้วได้
เหาะเลยดิ
โอ้ยข่อยคือเตี้ย
เออคอยเตี่ยเอาคอยสิลดลงอีกหน่อยนึง
เออกับคุณหนู คุณหนูประจำวิไลดาววิไลเลยนี่นะ
นี่บ่
เออดาววิ
โอ้ดาวมหาลัยตัวนี่เนาะ ขอบใจ เมื่อยเลยกินน้ำปะ
ห้องแท้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเบื้องนี่อีก
นี่เนาะ
หนวดแท้วะ โอ้หนวดแท้นี่
เมื่อหน้าเฮา
คือว่าของปลอม
นี่เนาะอันนี้อ้ายเพิ่นอยู่บ้านเกงพามเนาะทิศบ้านเฮาแหละคาปักเสไปบ้านมีอ้าว
เออมัน เออพาราน อ่ะยับไปไล่ไป มีนักกลางเซ
<laughs> อยู่แถวนากลางเนาะนากลางเซแล้วก็
นักไกลว่าไล่ไป
นากลางเซแก่งพาม
เก่งพาม พระลานไซเลย
ไปบ้าน พระลานไส้แม่น
เมืองพระลานไซคนเมืองเดียวกัน
อยู่เมืองเดียวกันเจออาจารย์เดียวกันโอ้คันหูนี่ครับบ่มาเฮียนดอกอยู่ปักเสไปเฮียนนำเรานี่
อ่าอะโกย เอาเฮียนอยู่บริหารธุรกิจเลย
แม่น
อ่ามีหลายสาขา
เข้าซื่อๆแล้วอ่ะเข้าไปโลด
เขาเป็นโลด
อืม
อ่า
เมื่อยแห้งดิ
เออ
โอ้กินน้ำก่อน
ในสาวบริหารธุรกิจหมดเลยฮะ
งามแห้งเลยเนาะ
โอ้งามเลย
โอ้ขันหูนี่นี่ใหญ่ไปก็ดีเด้
อ่า
เสียดายเด้
แมน
เกินน้ำลายเจ้าของชื่อน้ำก็เด้อ
อะไรซื้อน้ำซื้อน้ำ ซื้อน้ำแม่ก้อยนะ ก้อยกับหิวน้ำเป็นเหมือนกัน
จากโต้มานี่ฮะ สี่บ่สี่น้องเฮา
ต้นดิ รู้ก่อนกินน้ำรู้จะคำไป ล้างยามันนะกินใจกินแดงกินเบิ่งหากินแซ่บ
มึงไปถ่ายมึงดูให้ชาวบ้านกินคนละคำไป
เอากินให้เบิ่งดู
โอ้ยน้องยอมเลยน้องคืนนี้จนน้องนอนบ่หลับ
คนละคำ
ตะเด้ง
กินนี่สี่ที่กอย
หืมบอกท่านผู้ชมก่อนเอาหยุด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 เอากรอบๆไผสิกินก่อนนี่ฮะ
ผมมาไหม
อ้าวผู้นี้ก่อน
ให้ได้เห็นหน้า
อ้าว
ว้าว
คนเดียวพอ
เอาเบิ่ง
หมักม่วงกันวัดผู้เด้อ
ลองมึง
อยากอยากฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนี่สังเกตเบิ่งผู้กินเด้อ
ต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไปยืนไม่ต่อ
ไปอ่ะ จริง
กรอบหักมันยัง
นี่จบไปเลย
โซ่เสียงกรอบเบิ้ง
นี่
ตัวเสียงกรอบ
อันนี้ เงาเจ้าเดินเด้อเงาอากอยนี่นวด
อากอย อากอยเลยอากอยเลย ตอนนี้เขาขึ้นมาหอดแล้วเรียบร้อยน้องโคตรเมื่อยเลยเจอคนบ้านเดียวกัน เราเป็นอาจารย์สอนอยู่ สวรรค์บริหารบ่แม่นบ่ สวรรค์บริหารธุรกิจใช้ได้เฮามาเฮียนอยู่ปักเซ่ก่อนเนาะ แต่เฮาก็สิกลับไปเฮียนใหม่เพิ่นว่าเฮียนฟรีเพิ่นว่าบ่เสียค่าเทอมดอก <laughs> พาเลาะไป
เมื่อเฉพาะบ้านนั่น
โอ้น้องบ่ได้เมื่อแต่ดนเลย
บ่
แม่น
ยังบ่ลืมที่ทางเมืองน่ะ
ยังยังบ่ลืม
คือเก่าแหละ
คือเก่าเนาะบ่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็อ้ายเพิ่นอยู่หน้ากลางแม่นบ่
ทางดินแดงดินแดงคือเก่า
แม่น ทางหน้ากลางขี่เข้าทางบ้านบึ้งนั่นแหละ
เออบึงทะเลกัน
แม่นกลายบึงทะเลไปแล้วก็เป็น
แล้วก็นากลางโคกนากลางเซ
แม่น เราเป็นอาจารย์สอนอยู่สวรรค์บริหารนี่แหละ เฮาก็เฮียนบัญชีคือกัน สิได้ไปเฮียนอยู่โดยโชคดีเด้ออาจารย์เด้อ
เอามาประจำอยู่ปักเซเนาะเจ้าเนาะ
แม่นเป็นคนปักเซ่เลยเลยนี่นะ
เจ้าพอดำเคยดอนเว่าอยู่ได้ติ
ควายลำควายรอน
โอ้บ่ได้
อ้าวบ่แม่นเนาะคนสวรรค์คือเก่าแหละ ขอบใจ โอ้ทุกคนเฮาสิพาทุกคนเลาะ ปราสาทหินนี่เบิ่งเนาะว่าเป็นไดเนาะคน ตะกี้เฮ็ดได้จังได๋นะไป นี่นะทุกคน อยู่ทางลุ่มนี่เห็นบ่ วิวทางลุ่ม เห็นบ่ พวกสูงๆหนึงนี่นะ เฮาสิพาทุกคนเลาะเนาะมามามาเจอคนบ้านเดียวกัน
ตั้งเอาหินมาเลี้ยงนี่หว่าคนมานี่หว่า
นี่คนแตะเก่านะเฮ็ดได้จังได๋นี่ทุกคนเบิ่งเอ้า นี่แหละเอาหินมาหลอกมาเลี้ยนกัน โอ้ เฮาก็บ่เคยมาจากเทื่อเลยนี่ พูน พูนดูแถวพูน เฮาเมื่อยเนาะเมื่อยขึ้นมา โอ้ แต่หูน้ำมาจ้อย มาอยู่ข้างหายไปไป มาพี่ ป้า เอฟ ซี เด็กๆนี่ มาพี่ จะซื้อยัง บอกจะซื้อยัง ผู้แนมกล่องผู้จะซื้อยัง ฮะ เงียบเงียบ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบใจเด้อ <laughs> เอฟ ซี ตัวน้อยนี่ โอ้นี่แหละเอาขึ้นมาโป้ตัวแลนขึ้นมา โอ้สุดยอดเลยงามงามงาม อาจอย อาจอยพุ่นนะ ว่าอาจอยดู เออ เขาสิพาทุกคนเลาะเข้าทางในเบิ่งเด้อ นี่เนาะบอนทีบูชา จะมีกับไฟ หามีกับไฟ
นี่
มีบ่ นี่เนาะทางในเนาะ โอ้ คนตะกี้เฮ็ดได้จังได้นี่เป็นหินเห็นบ่ เฮาสิบูชาแล้วเฮาก็สิลงไปเนาะ นี่แหละอยู่เทิง บรรยากาศอยู่เทิง
ออกก่อน คนโอ้
ตึง
ดึงดึง เสียบ่ได้หรอ เก่ง
ได้บ่นี่ ไปลง ตู้บ่นี่ตู้บริจาคบ่
ด้วย
บ่แม่นจะมาลักตู้บริจาค เสียงซี่นำบ่
เลย
เสียงก็ สั่นบ่
เลย
อ้ายอยากใส่เท่าใดก็ได้ติเนาะ
เลย
เบิ่งอ้ายสิปอนคัน
อ่าที่เป็น
เฮาสิเสียงซี่เนาะทุกคน
ก็ไม่ได้มาเอง
เสียงซี่มันคือบ่ลงครับ
อันนั้นเชียงซี่อันนี้ เอส ซี
สั่นเอา ให้มันตกเองบ่จับเอาเนาะ
เขาจับมาต้องรับตา
เออ
เก่า
เก้า
สระเอา
ถึกโตที่เก้ากันที่เก้ายัง
เป็นอะไร เก่าตับตัวไม้ เอาอย่าง
จะบ่เสียงบ่
ยังเด้อ
เอาไหมเจ้า
เอาก่อน
สัน
อย่างไร
ไปเลือกครับเบิ้ง
อ่ะ
ตัวที่ชิวคือเอาไว้อยู่นี่
อันนี้เชียงซีเนาะ
ฮะตัว
เสียงซี่ไม่ขึ้นสิเสียงซี่
ตัวที่สี่ เนี่ย
สิบสอง
สิบสองครับ
สิบสอง
สิบสองอะไรครับ โอเค ไปเดี๋ยวอันนี้ไปก็มียังพออันนี้ครับ
นี่แหละเนาะปราสาทหินวัดภูเนาะมาฮอดคันนี้พวกเฮาก็สิได้พากันกลับ ไปกินข้าว <laughs> แล่นขึ้นกินนี่โคตรเบื่อเลยเหือแตกเหือแต้น มาแม่มาเขินผากช่อง เออ
มาเนาะ
ครั้งแรกเฮานะ
สบายดีสบายดี
ครั้งแรกเฮาเลยที่เฮาได้มาวัดภูนี่
ครั้งแรก แมน
เฮามาแต่ตอนยังหน่อยก็บ่จือดอกนี่ซำนี้ไผสิจือ <laughs> มาวันนี้อันนี้อย่าลืมไปติดตามช่องไมเคิล
แมนพีเคสไมเคิลชาแนล
เฮาสิเอาขึ้นบอลนี่แหละเนาะ
บอลนี้บอลนี้บอลนี้
อันนั้นเฮาสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเพราะว่าแดดหิวข้าวแล้วตอนนี้
หิวเขา เออหิวเขาแห้งตอนนี้หิวเขาอีหลี
หิวข้าวมาแต่แต่ปื้อ